สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้ผมไปนำวิธีการลดพุงมาฝากทุกๆท่านกันนะครับ หลายๆท่านอาจจะกำลังลดพุงกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะครับ คุณผู้หญิงก็ไม่ slender มีพุงนะครับ แต่งตัวแล้วไม่สวย ใส่ชุดไม่สวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียนหรือชุดทำงานไม่สวยท่านผู้ชาย ไม่ว่าจะแต่งตัวอย่างไรก็ยังมีพุง บางคนอายุมากมีพุงอาจจะดูดี บางคนยังหนุ่มยังแน่นอยู่ มีพุงอาจจะดูไม่ดีนะครับ ก็อยากจะลดพุง ถ้าวิธีการไม่ถูกต้องไม่ครบนะครับ มันก็ไม่สามารถลดได้ หลายคนพยายามซิทอัพซิทอัพทุกวันทั้งเช้าทั้งเย็น แต่เรื่องอื่นๆไม่ได้ถูกนำมาพิจารณาแก้ไขด้วย มันก็ไม่สำเร็จ หรือเราเบื่อหน่ายว่ามันช้าเหลือเกินนะครับ วันนี้ผมนำ5วิธีมาฝากทุกท่านกันนะครับ วิธีแรกคือ 1 การควบคุมอาหาร ร่างกายได้รับแคลอรี่ที่ควรรับต่อวันอย่างไรนะครับ ควรมีการควบคุมนะครับ เราต้องควบคุมอาหารนะครับ อย่ากินสเปะสปะกินไปเรื่อยเปื่อยเพราะเราคิดว่าเราจะออกกำลังกาย เพราะเราคิดว่าเดี๋ยวเราก็จะไปซิทอัพเราก็เลย กินอาหารโดยไม่มีการควบคุมนะครับนึกอยากจะกินก็กิน นึกอยากจะ ซื้อก็ซื้อ นึกอยากก็ซื้อกินอะไรเป็นต้นพวกนี้นะครับ ซึ่งทำให้เราไม่สามารถที่จะลดพุงได้ มันเข้าไปสะสม 2. ลดอาหารคำว่าลดอาหารในที่นี้เนี่ยก็คือลดประเภทของแป้ง ลดประเภทของเกลือน้ำตาลน้ำมันนะครับ เราต้องหลีกเลี่ยง ไม่กินหรือกินให้น้อยที่สุด นะครับ มันมีอาหารหลายประเภท ไม่จำเป็นต้อง มุ่งไปที่แป้งที่เกลือที่น้ำตาลที่น้ำมัน เราก็สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องลดอาหารนะครับ 3. ต้องออกกำลังกายนะครับ ต้องออกกำลังกายในที่นี้หลายท่านอาจจะพยายามทำอยู่แล้วกำลังทำอยู่ แต่เราต้องเน้นเผาผลาญอาหาร ลดไขมัน ที่ถูกที่ควร เช่นไขมัน cardio การออกกำลังกายนั้นต้องออกอย่างสม่ำเสมอแล้วเป็นท่าที่เฉพาะตัว แล้วทำประจำทุกวันนะครับ อย่างน้อยวันละ 30 นาที นะครับ ต้องมีท่านั้นๆที่เราคิดว่าเราจะเน้นกล้ามเนื้อตรงไหน เราก็ออกกำลังกายตรงท่านั้นเป็นประจำทุกวันนะครับ อย่างน้อยวันละ 30 นาทีนะครับ เพื่อเผาผลาญและกระชับกล้ามเนื้อ เผาผลาญไขมันและกระชับกล้ามเนื้อตรงส่วนนั้นนะครับ 4. ใช้ท่าออกกำลังกายที่เน้นช่วงลำตัวขาและหน้าท้องนะครับ เข้ามาช่วยเสริม เช่นท่า planking นะครับ เราต้องเข้าใจว่า เราจะออกกำลังกาย ตรงส่วนไหนเป็นสำคัญ เราก็ต้องเอาส่วนนั้นมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็เน้นทำตรงนั้นให้เป็นหลัก เช่นออกกำลังกายเมื่อกี้ที่บอกว่าออกกำลังกายประจำนั่นคือออกกำลังกายทั่วๆไปประจำนะครับ เพื่อให้หุ่นดูดี แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นการเน้นที่หน้าท้อง เน้นที่ช่วงลำตัว เพราะเราต้องการจะลดพุงนะครับ เราก็จะเน้นตัวนี้นะครับให้มากขึ้น เขาบอกว่าการทำ planking จะช่วยได้มากนะครับ 5 ไม่กินอาหาร หลัง6โมงเย็นนะครับ เพราะว่า ต้องมีวินัยกับตัวเองอย่างเคร่งครัด คือการกินอาหารหลัง6โมงเย็นเนี่ยร่างกายมันไม่ได้ถูกใช้พลังงาน มันก็จะสะสมนะครับ มันจะสะสม ถ้าเรากินอาหารช่วงเช้ามากๆ กลางวันเราทำงานนะครับ เราก็จะถูกเอาพลังงานมาเผาผลาญ อาหารที่เรากินเข้าไป แต่ถ้าเรากินตอนเช้า กินตอนเช้ามากมันถูกเผาผลาญไป ถ้ากินตอนเย็นมากมันเข้าไปสะสม มันไม่ไปไหน มันไม่ได้ออกกำลัง มันไม่ได้ถูกใช้งาน มันก็สะสม มันก็ทำให้เราอ้วน มันก็นอนตกค้างอยู่ตรงพุง ครับ ทั้งหมดนั้นคือวิธีการ 5 วิธีการลดพุงที่จะทำให้เรา ได้ผลจริงมากกว่าการออกกำลังกายไปเรื่อยเปื่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะลดพุงนะครับ เราต้องออกกำลังกาย เราต้องควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้ครบตามข้อกำหนด 5 ข้อนี้ แล้วเราจะลดพุงได้อย่างจริงจัง ลองนำไปใช้ดูนะครับ ได้ผลอย่างไรแล้วมาแชร์กันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ